สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุยกับนิ้นประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ค่ะ ข่าวแรกนะคะเราไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา AC มิลานทีมดังจากอิตาลี ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังเมื่อเปิดรังซานซิโร่เชือดท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษไป 1-0 เกมนี้นะคะมิลานได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1 ประตูตั้งแต่นาทีที่ 7 จากบราอิม ดิอาซ หลังเสียประตูขึ้นนำสเปอร์พยายามฮึดสู้ค่ะ แต่สุดท้ายก็ทวงประตูคืนไม่ได้ จบเกมปีศาจแดงดำชนะไก่เดือยทองด้วยสกอร์ 1-0 กุมความได้เปรียบเอาไว้ก่อนจะไปเจอกันในเกมที่ 2 ที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในวันที่ 8 มีนาคมนี้ค่ะ เรามาต่อกันที่การแข่งขันเรือใบชิงแชมป์โลกที่มีผู้อาวุโสวัย 85 ปีร่วมลุยการแข่งขันด้วย การแข่งเรือใบชิงแชมป์โลกรายการ ILCA Master World Championship 2023 ประจำปี 2566 ที่สโมสรราชวรุณเขาพระตำหนักพัทยา เปิดฉากการแข่งขันเมื่อช่วงค่ำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 มีพลเรือเอกธานีผุดผาด อุปนายกสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยเปิดงาน โดยรายการนี้มีนักแข่ง 117 คนจาก 24 ประเทศ เข้าชิงชัยใน 5 รุ่น แบ่งตามอายุนักแข่งอยู่ที่ 55 ปี มีนักแข่งประเทศไทย 4 คน หญิง 2 คน และชาย 2 คน สำหรับนักแข่งสูงอายุที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ คือ 85 ปี มีปีเตอร์ไซเดนเบิร์กจากสหรัฐอเมริกา และปีเตอร์เครกจากออสเตรเลีย แข่งกับรุ่นน้องมีนักแข่ง 20 คนในช่วงอายุ 75 ปีขึ้นไป ซึ่งถูกจัดให้อยู่ในรุ่นเลเจนด์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ